สบายดีพี่น้องสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดทุกคนเด้อมื้อนี้สาวอาสีเฮ็ดอันนั้นพี่น้องสิแกงหน่อไม้กินเพศเนาะขึ้นมาตั้งแต่เกี่ยวข้าวแล้วก็สิแกงหน่อไม้กินยามเพศเนาะพี่น้องหน่อไม้ไปเอาอยู่หัวหน้าพูนอีแม่ไปเอาเนาะหน่อบักใหญ่บักใหญ่มันพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิพาพี่น้องนี่เด้อพี่น้องหน่อไม้เฮาป้านแต่หน่อใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย พู
มาก็อยากมาแล้ว
เดี๋ยวเอาออกมาให้พี่น้องเบิ่งก่อน เฮาสิแกงกินเพศเนาะพี่น้อง กอเฮาเอง มันเกิดจากธรรมศาสตร์อยู่ในหัวหน้าเนาะพี่น้อง ตอนไปหาบ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าอีแม่เราไปเนาะสะอาค่าเฮ็ดกินเลยบ่ได้ไปนำละ
มึงก็เป็น
มันมีผักขะแยงก็ใส่ผักคา
เนี่ยเรากินอยู่แล้ว
ยาพักเยอะ
แม่นบ่
นะเขาบอกเป็นแล้วสุกายเนาะ
บ้าวพี่น้อง
กายเขาออกมา
เอาสยสบายดีพี่น้อง
สบายดีเด้อพี่น้อง วันนี้เราสิมาแกงหน่อไม้เนาะโอ้หน่อใหญ่ใหญ่
ตักโซ่ให้พี่น้องเบิ่งด้วย แกงหน่อยกินแค่
ความใหญ่ของเพิ่น ว่าให้ว่าเด้อ
โอ้ย
อ่ะ
ป้าพี่น้องมือหาเส้นยังหน่อยเออจะเอาต่อ พี่น้อง เราใหญ่ไหม
โอ้ แต่หน่อมักใหญ่อืม
แกงนัวๆเนาะ
แกงแซ่บโลด
ใครคอยแกงมาเนี่ย
เจ้าได้แกง
ซีมือคอยแซบนะพี่น้องให้แกงหน่อย <laughs> อู้แกงเวิร์ดจะได้ บัดจักเป่าออกน้อยเดียวนะ
เบิร์ด
ใส่ผักค้าอีเมลกินมาหลายเนาะพี่น้องผักค้าผักสะอมก็ปวดมันมันมันเอียงว่ามันปวด
เดี๋ยวสิไปหาผักกระแยงอยู่พุ่นน่ะ เอากระสิ หน้าอีก
เที่ยวเที่ยวนี่ คือ
ป้า เป็นตัวแสบอยู่ที่นะอ่อนๆ
ธรรมศาสตร์บ้านเฮาเนาะมันก็
ป้าว เดี๋ยวสิแกงหน่อยกินตอนเพล
เขา
นั่นน่ะเห็ดที่จะให้หน้าปีแต่เห็ดหน้า
เห็นหน้าแซงอะเนาะ
จะง่ายเพราะเขาก็ได้ได้ดอก
เดี๋ยวทีนี้ป้ามีกินนะเฮาก็ไปเฮ็ดหน้าแซงถ้าเฮ็ดหน้าแซงเอา
โอ้ยกินโอ้
หน้าแสงก็ลุกขึ้นได้
เดี๋ยวข้างเดียวที่คอ
จบน้ำใส่บัดลำแล้วว่าเพิ่นตกอาอาอามันยามเกี่ยวเขาแล้วบัดนี้ยามเกี่ยวเขาเพิ่นก็ตก
น้ำมาเอาเราเว้ยตัวตัวผัวสนุยเอามา
เรียน
นั่งเบียร์
ไปว่า
นั่งไฟ ป้าจะได้ป้าจะเป็นอะไรป้าที่สหาที่
เฮาสิล้างไฟก่อนพี่น้อง ล้างไฟต้มหน่อไม้
ได้ ก็เออมันก็แค่ท้องแฟนก็ยังใช่เนาะอาจจะบริการเขาได้กินอยู่จ้า
ล้างไฟต้มหน่อไม้เฮาสิแกงอยู่นี่เนาะ
เนี่ยเขาเขาเราเรื่องเนี่ย
เราง่ายแค่เนาะ
ง่ายแค่
ต้องเบามันยากแน่นแน่
อืม อืม
ง่ายยังก็ง่าย ไปไปโดดไม่ต้องคิดยาก
ลบอีดีเว้ย
ไปต้องห้องหนาว ไปตั้งเขาก็ยังคิดแบบเฮ็ดหน้าก็เป็นให้หน้าให้หนึ่งให้สองให้ก็ยังเข้างาบงาบ
บางทีเขาบ่ได้เมื่อยเพราะว่าบ้านเรียนนี้เมื่อยเลย เฮ็ดหน่อยหนึ่งก็เศร้าแล้ว
มือฮ้อนๆแห้งๆอะเนาะออกไปเขาก็ออกไปสามโมงสี่กองเขาเขากำลังย่อยเขาไปเขาหัวกำลังเขา
อ้าว ตกแล้วพี่น้องเอ้ย
อืมหันใจ
แกงกินหน่อแกงหน่อไม้กินตอนเพลขึ้นไปเกี่ยวข้าวแล้วแกงหน่อไม้กินซุ่มกันเนาะพี่น้อง
ได้บ่สิบมาข้างล่างมา มันบ่ดอกมันอาย
เดี๋ยวสิซาสิโซซีมือแกงหน่อไม้
หันใจบ่ออก มาสอเขา
แกงเด้ออยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าบ่ได้ถ่ายเวลาเฮ็ดกินซะอาก็บ่ได้ค่อยถ่ายคลิปตกเนาะ
คือนั่นตัวก็จะมาไกลแต่ได้ก็มาคิดแต่ผัวมาคิดที่ตัวนี้เขาอยู่ดอก
บ่
โอ้ย
มื้อนี้มีเมนูแกงแกงหน่อไม้ก็เลยอยากถ่าย
เขาเมื่อยเขาก็อดทนได้ได้
ให้พี่น้องเบิ่ง
มาคิดแต่คิดที่ตัว
คือผัวข่อยนี้มือไข่มือหัวก็ยังลงมาต้องเฮ็ด
นี่
เป็นเมียเฮ็ด สิพากับอีตนเขา
เฮ็ดหน้าอะไรก็ได้ได้ได้ว่าให้คือว่า
เป็นผู้ชายอยู่ก็ยังเฮ็ดเนาะ เจ้า
นักเนี่ยก็ยังได้เอาถึงเอาขนาดสมุดโดนก็ได้
ไม้ออยไฟ
เป็นคือ มาแล้วบัดนี้ก็จะได้ของดอกของอะไรก็ได้โอ้ย ข้ารถตรงกันวิธีการนั่นแหละบ่แม่นเมา
ป้าหลายเติบเนาะ
เรามีกลัวก็ยัง
หลายเติบ
คนจักหน่อไม้
ไม่จังซี่แล้วอยากตั้งขาโอ้ยเจ้าดี อยากตั้งเทียมไว้ยังได้มองบ้านเรือนบ้านเที่ยวมองอันนั้นอันนี้
จะสิไปหาผักกะแยงมาแต่ไส ยานะมีแล้วบ่ยานะ
แล้วก็ว่าจะเก่าน้ำคมสี
บ่อีแม่เราไว้แล้วสิไปขอนำเขาเจ้า
จะเก่าน้ำคมสีนะ
บ่มีดอก
ปีนี้เพราะว่าบ่มี
น้อง
นี่เนาะหน้าอีหยอก็จะ
แล้วอ้วนซ่างเขาว่าบ้านโอ้ยขี่ไปขี่มาขี่กับผัวเพิ่นว่าแต่บ่เห็นลูก พ่อกับแม่กลัวมาบ่เพิ่นก็หัวสองคน
ลูกตัวน้อยๆบ่
แกงหน่อไม้
ลูกโตโตอีหยังนี่
แซ่บๆกินตอนเพลนพ่นแล้วแล้วครึ่งแล้วแล้วเอ่อหม้อสิแล้วแล้วเนาะแต่ว่ายังอีกสิบกว่าไหอยู่เบื้องนั้น แล้วเช้าขึ้นมาตะเกียวเขาแล้วก็ สิมาแกงหน่อไม้ กินเนาะเจ้าอาหิได้สิแกงพี่น้องพวกเบื้องนั้นมันยังบ่ทันได้แล้ว ผักแพ็กมีแต่อยู่สวนเฮาเองเนาะพี่น้องเฮาบ่ได้อันนี้เฮาสิมาเก็บผักบักบวบเพราะมันเป็นหลายหลายพี่น้องเอ้ยเก็บบักบวบใส่แกงหน่อไม้อีกอะเป็นเป็นตามเทือกไปตามดินน้ำหยาทีเดียวพี่น้องบางเบิดนั้นเฮาก็บ่เห็นมันนะพี่น้องเพราะว่ามันดี เก็บบักบวบนี่ยอดมันเป็นตาแซ่บได้ยอดนี่นี่มันเป็นรกแห้งพี่น้องเอ้ยเป็นน้ำดินน้ำหยาไปสินอกบวบบานบวบหอมเด้อพี่น้องเขาสิเก็บไปใส่แกงหน่อไม้แถวนี้ก็กำลังสิเป็นพี่น้องเทื่อไปจังสิสะอาสิมาเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องมันไงที่พี่น้องในกกบักหุ่งจังสิ <laughs> นี่เลยในกกบักหุ่งนี่ตัวนี้สิป้าให้มันใหญ่ก่อนเนาะบักพริกดิบเฮาก็สิเก็บไปใส่แกงหน่อไม้เนาะพี่น้องพริกดิบใช่แล้วเบิ่งเช้านี่สะอาเห็นมันอยู่ในกกตัวนี้เด้บักบัวบานเลยพี่น้องบักบักบัวหอม บวบหอม ตัวนี้ก็เลี้ยงปลานะพี่น้องเป็นน้องปลาที่เลี้ยงไว้เห็นเด้เวลาเอาขึ้นมากินก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งโตใหญ่เด้อพี่น้องโตใหญ่ซ้ำผ้ามือนี่ล่ะพี่น้องป้าพอดีสามหนึ่งเขาเสียเอามาใส่หมอเขาเลยเนาะสามหนึ่งพอดีแล้วนะสาว
อืมสามหนึ่งได้ดอก
สามหนึ่งหมอใหญ่มันกินทั้งหมู่บ้านก็ได้ <laughs> กินหมดหมู่บ้านเลยค่ะพ่อเอกว่ากินเบิดหมู่บ้านเลยพี่น้องเอ้ยผูกหมอกใหญ่ไหม
ป้าเต็มเลย
เต็มหมอเลยผูกมันหน่อใหญ่เขาจะเอาปลาไว้ก็พอกระเทิดเนาะพี่น้องแกงเบิดซะเต็มหมอเลยเรียบร้อยถาเบิ่งตอนแกงเด้อพี่น้องพี่น้องเขาก็ไปเก็บผักมาใส่แกงหน่อไม้แล้วเนาะไหลแล้วนี่ผักใส่ผักค้าเนาะตัวนี้ผักที่สวนเขาเองสองอันนี้พี่น้องหน่อไม้หมอกใหญ่มันเดี๋ยวสะอาดสิแกงเลยนะพี่น้องพี่น้องตอนนี้สะอาดสิแกงป้าวพอดีหมอหนึ่งพอดีพี่น้องเลยเออจะเป็นยกลงมาแล้วอีเมียตำยานางหายพี่น้องยานางมันร้ายนะสะอาดตำหมดเลย <laughs> มันได้เกินเดี๋ยวสิเขาจะเป็นคนปรุงแล้วก็ค่ะแกงแซ่บๆกินยามเพชรเนาะพี่น้องป้าพี่น้องพอดีหมอใหญ่หนึ่งกินหมดหมู่บ้านเลยนะเนี่ย <laughs> กินเบิดหมู่บ้านก็ไล่ได้นี่พี่น้องหมอใหญ่หนึ่งสะอาปรุงอยู่เนาะสะอาเขาไปปรุงอยู่ข้างในเขาใส่ปลาแหลกสามจองเนาะพี่น้องเป็นนัวสี่จองโอ้แม่ <laughs> ปรุงเป็นนัวบวงหนึ่งน้อยๆนะพี่น้อง พี่น้องแล้วเดี๋ยวเนาะตอนนี้มันกำลังขดอ่ะ แม่ว่าไกลๆมั้งค่ะแม่ ป้าพี่น้องเอ้ย จะอาโซซีมือแกงทำไมให้แม่กิน <laughs> โอ๊ยแสบตา
ใส่ผัก
เดี๋ยวจะใส่ผักก่อนพี่น้อง แกงหน่อไม้แซ่บๆยามเผ็ดเนาะพี่น้อง
เจ็ดแสนกว่าจะเปลี่ยน
แม่เอามาเบิ่งไกลๆมั้งค่ะ ป้า พี่น้องเอ้ยเป็นตาแซ่บเนาะแม่เนาะ พอแล้วแม่ <laughs> ให้อีแม่ถือกล่องให้พี่น้องเอ้ย
มากินปิดบ่บัดนี้
อย่าฟ้า ป้าพี่น้อง เป็นแซ่บเป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บ อีเมลแล้วกลืนน้ำลายเลยพี่น้อง <laughs> พี่น้องแล้วละให้อีเมลแล้วตักเนาะ เพราะว่าสะอาดสิถือกล่อง สีมือฉัน
พี่น้องเอ้ย กินข้าวเที่ยงพอดีเลย
อืม
ที่อึดบ่เป็นพวงอยู่ไปไหม
อืม พี่น้อง
แก่จากกันนะ
แล้วเลยเนาะแกงหน่อไม้เฮามาแสบมาแสบ
อีแมวกินบ่
อร่อยมากแซ่บเวอร์เพิ่นนะ
กินย่างจะเขื่อนนะ
อืม
เอาความจริงเด้อ
เสียแล้ว แซ่บแซ่บ
ความจริง
แซ่บเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อกินแกงหน่อไม้น้ำกันเด้อ
<laughs> มาเลยพี่น้องกินแกงหน่อไม้ข้าวเที่ยงน้ำกันกินแล้วแล้วก็ลงเกี่ยวข้าวคือเก่า
แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ ซีมือเจ้าอา แซ่บอีดี
แซ่บอีดีอีดอเนาะ <laughs> ก็มีแต่ข่อยนี่แด้แกงหน่อไม้บ่แม่นเบาๆ
ปะ มาเด้อพี่น้องแกงหน่อไม้กินแกงหน่อไม้เด้อ
บัดแม่อู้หัน
เด้อ
แม่อู้ยังเคี่ยวหมากเนาะพี่น้องบ่ทันได้กินได้ยังยำหมากอยู่ <laughs> เพิ่นยำหมากแล้วเพิ่นได้เพิ่นจะสิกิน
โอ้
เฮ็ดหมอบักใหญ่มันพี่น้องเอ้ยผู้เอิ้นสาวตีบมากินแหน่เนาะเพิ่นจักสิมาจักบ่ยังยินแต่เสียง
อืมแซ่บนะ
มีแต่เอื้อยเพิ่นมา
แซ่บมันอยู่
น่า เพิ่นนักเบาเบาๆเลยพี่น้องเสียบอยู่เสียบอยู่ <laughs>
แซ่บแซ่บ
ก็บอกแล้วว่าซีมือนี่มันคันเทพ <laughs> อวยตัวเองอีกแล้วเนาะพี่น้อง
ไอ้แม่จะมาปิดหลังใส่บาตร
เข้ามาเข้ามาเอื้อยเอื้อยแบ้ว
เกือบมาหน่อย
นี่แต่เอื้อยสตีบมากเนาะพี่น้อง
มันมีวัฒนี
เข้ามาแม่เข้ามา
บ่เห็นวัฒนีเนาะ
กินก่อนขอยโลดถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่ง
กูไปเบิ่งของแม่อุ้ม
เอ้
บรรยากาศกินข้าวมีแต่ผู้หญิงมีแต่ผู้สาว
ย เอาเด้อพี่น้องเอ้ยแกงหน่อไม้สบายดีกินข้าวตอนเที่ยง สัตว์แซ่บเอ
ใส่แต่ใจ้ว่าแซ
ยตอนได้ชิม
่บแท้ๆบักระ
แต่กูกูบ่เคยกินเขาว่าแซ่บก็แซ่บของเขา
บ่ทันได้กินแซ่บเลยอีแม่อีแม่
เอาขอชิมนะ
แล้วเหยาลูกสาวแล้วบ่ทันได้กินแซ่บเลย
ไข่
แม่พนอน
หอนแซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ลายบ่ อืมดอกเดียวเอง
หึ่นบ่
เออ
กินมาได้ดอกเห็นแต่หัวใจมึง
ปะแต้วไปใช้ก็บ่เอิ้นแล้วมากินน้ำไหนน้ำกัน
แม่อยู่ เว้นแล้วเราไปเมื่อผุด
แซ่บ
แต่อุเออแต่อุเผา
แกงหน่อไม้ยามเพลก็เบิดเท่านั้นแหละบ่แซ่บก็พอกินอยู่ไรเนาะคันบ่แกงยามเพล
เกิดทางเสียอ่านอยู่กับตอบ
เนี่ย อยู่นะบุบแมนบอมค่าคนเขาครับ
ลูกมันนะ เป็นโทรศัพท์
มะเขือคืนนะสุกเต็มกกอยู่คือบ่ไปเอา
แม่นเอาออกมือหน้าเพิ่นบ่ น้อยทำมันก็ได้
มะเขือสุกหุ่งอยู่ไปแหน่
นี่ไปกินด้วย
เขาปนเขาอีทีอีบาเต
เขาอีบาทได้แปดสิบ
มันมีคนดอกนั่นแหละว่ะ
ว่า
คนยืนเก่าคนหนึ่งคนตรงคนหนึ่ง
เบิ่ง เบิ่งคนสิปลุกไอ้สายไปซอยเมีย
เอาไว้ฟัง
เดี๋ยวมันระเบิด
ไปไหน
มาเด้อพี่น้องกินแกงหน่อไม้นำกัน
มันมาบ้านเนี่ยเลย
แซ่บแซ่บแกงหน่อไม้ยามเพล
มาหอมมันก็มากินน้ำน้ำเขาเลยมากินน้ำเขาเลย อีโรดค่ะน้ำหมูมันค่ะ แต่มาปอดมันขึ้นอยู่
ใหญ่ก็บ่เป็นจังซี่ มันพยา
อืมพี่น้อง
ยาวยาวอ่ะ
ฝนตกน้ำเทือสองเทือออกเด้อเฮ็ดพอฮะ
มันบ่ผูที่อยู่บ่เฮ้ยยังก็เดือเกิน
อืม
เฮ็ดอยู่ไหนได้ ได้บ่ไทยเพิ่ง
มันเฮ็ดตกลีแล้วปีนี้ จะเห็นบ่ขางเงินเท่ากับปั้นเขาอย่าง
ถ้ามาเฮ็ดตกเฮ็ดพอออกบ่
มันก็ได้แต่เยอะๆอยู่ มันเนี่ย
บ่เอือแบ้วคันมันอันเฮ็ดบักเฮ็ดตกแม่นเฮ็ดพอออกบ่
เฮ็ดพอออกลายเฮ็ดตกเฒ่าแก่เพิ่นเว้าแต่ข้าวตะกี้
ตกอยู่บ่ปิด
อะเดว
ทำหน่อยกับปัด
แซ่บแห้งพี่น้องเอ้ย
บ้านเฮาว่าท่านมีพายุ
แนวดงมีแต่หน่วยบักเทป
บ้านอื่นเขาฝนตกมันเบิ่งเบิ่งบ่เป็น
เออบ้านอื่นซ้ำหน่วยกับปัดพี่
เออ
แต่มันเฮ็ด
ทำ
เฮ็ดพอมันสิออกมาในบ้านเฮามันไปตกบ้านเฮา
ทำสิกินบ่ได้
ตกเบิดนั่นแหละ
อืม
ออกเบิด
ออกเบิดนั่นแหละ
มันมาปีนนะครับ
แต่ว่า
ดูพาไปเอาในนะมาเฮ็บตกนะ
ว่าตาอัน เขาว่าเฮ็ดตกหลายปีได้นี่เฮ็ดพอออกหลายว่า
บักเฮ็บตกจนบักม่วงเบิดจนบ่ได้กิน
มันน่าสิออกพี่น้องหลังจากเรากินข้าวแล้วเนาะกินแกงหน่อไม้
แหลมาก
ก็สิมาลงมาค้นข้าวเนาะพี่น้องเพราะว่าพ่อเราตัดข้าวไว้ ใกล้สิแล้วแล้วแหละพี่น้องหลังจากพักเล่นปีใหม่เนาะข้าวมันก็สุกเบิดแล้ว เราพักเล่นปีใหม่แน่เนาะพี่น้องตอนนั้นก็พักเล่นบุญบ้านหลังจากบุญบ้านแล้วก็มาเกี่ยวข้าวต่อบัดนี้ก็พักเล่นปีใหม่เนาะพี่น้องเพราะว่าหน้าเราเองหั้นนะเราอยากพัก จักมื้อก็ได้ อยากพักเวลามีเทศกาลอยากพักจั่งใดก็ได้นะพี่น้อง สะอากำลังสิลงไปค้นข้าวกินข้าวแล้วก็พักผ่อนชั่วโมงหนึ่งเนาะพี่น้องแล้วก็ลงมาค้นข้าวพู้นน้าสาวกับแม่ยังมัดอยู่พี่น้อง น้าสาวกำลังมัดข้าวเนาะพี่น้องแล้วก็อีแม่อยู่ จะยีค้นกองไว้ข้างหน้าก่อนมัน มันบ่หล่นบ่เข้าตัวนี้
ก็ร่อนแล้วอย่างนี้ สบายด
คลิปเก่า
ี
<laughs> คลิปกินข้าวน้อยเดียว
อยู่ได้
ก็เลยมาถ่ายต่อตอนลงมาเฮ็ดเวียก
สบายดีเด้อพี่น้อง มัดขาวซอยแฮะ
<laughs> น้าสาวว่าพระใจดีมามัดข้าวซอยแม่พี่น้อง มันมีลมบ่ เป็นอึ่งตึงอยู่เนาะ สะอาดเป็นคนคนเนาะพี่น้องคนใบข้างหน้าคนยำไรกะไรไปถ่ายเบิ่งอีเมลแล้วมัดเขากันพี่น้อง พาพี่น้องชมบรรยากาศ ตามตายเนาะสินี้เนาะตอนนี้เนาะ อยากเป็นตาตายมัดเขาบ่แม่
แม่น
ที่เห็ดโขนใหญ่แท้
ส่วนใหญ่มันจังบ่เปลืองตอก
เมื่อยบ่แม่
โอ้ยมันแดดก็เมื่อยนิดหน่อย
เมื่อยเลยเนาะสาวหน้าเนาะ
เออเช้าหน้าก็เมื่อยธรรมดา
ถ้าข่อยเป็นมหาเป็นคนด้วยอนาคตข่อยจะสิบ่ให้จะเฮ็ดนะ
จะสู้ต่อ
<laughs>
สาธุ
ตอนนี้ยังบ่ทันได้มีเงินยังบ่ทันได้รวยเฮ็ดนากินข้าวไปก่อน อนาคตข้างหน้าสิบ่ได้เฮ็ดเด็ดแหละ
ก็น่านาบ่ได้เฮ็ดอะไรน้องอาขอให้น้องอาชมพวนปาก
สิได้เฮ็ดก็สิได้เฮ็ดแต่พอกินหั้นแหละบ่ได้เฮ็ดหลายปานนี้ดอก <laughs> ตอนนี้บ่มีเงินเนาะพี่น้องเฮาก็ต้องเฮ็ดได้หลายพอได้ขายข้าว
เฮ็ดโพนใหญ่มันก็บ่หนักดอกเขาว่า
เฮ็ดจนเบิดเนาะพี่น้องเฮ็ดหน้าหลายเฮ็ดหน้าหลายอีดีเฮ็ดจนเบิดแต่ถามว่า คันเฮามี มีคือคนอื่นเขาเฮาก็เฮ็ดแต่ซ้ำพอกินพอแล้วบ่ได้ซื้อข้าวเนาะพี่น้อง แต่เฮาบ่มีเฮาก็เฮ็ดจนเบิดเลย ผู้อีพ่อตัดข้าวอยู่พู้น นี่เดี๋ยวพี่น้องก่อนเอามาที่แม่สาวอามาเอา เหาะเด้อเนาะ มีอีกอยู่บ่เด้ อีแม่คือสิเอาเบิดอะ อันนี้เป็นหัวหน้าอยู่หน้าสาวอาเนาะพี่ เป็นหัวหน้าอุ้ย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 ตื่นคิดว่างู เอาเบิดเลย อีแม่แล้วว่ายังอีก หลายหน่อตืบจิดอกมันกำลังป่งพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเฮาหาบ่เห็นน่าจะอยู่เบื้อง สิพาพี่น้องไป เบิ่งหมากันนะพี่น้อง หมาอีหยังวะ หมักเบนพี่น้องอยู่หัวหน้าชาวอาเองเนาะนี่บักเบนแต่กับบักบาหันก็บักบากำลังเป็นดอกนะพี่น้อง เด้ อันนั้นก็กบักม่วง อันนี้เป็นหัวหน้า ต้านเหี่ยวเบิดเด้อพี่น้องเอ้ย หมักเบน อึ๊บ นี่เด้พี่น้อง กกบักเบน มันสุกอยู่เนาะ เราเอาไปถึงซ้ำ พี่น้องตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะมัดข้าวแล้วก็พอดีค่ำพอดีตะเวนตกผู้เลย สะอาก็สิได้ปิดคลิปแล้วเนาะพี่น้องแล้วปิดคลิปแล้วก็สิเฮ็ดเบียกก่อนให้มันมืดกว่านี้จะสิขึ้นเนาะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี หลายๆเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปนี้ก็สิจบเพียงเท่านี้เด้อเนาะพี่น้อง ฝากเบิ่งคลิปต่อๆไปของพวกเราแหน่เด้อ มื้อแลงหั้นเช้าอาสิอันนั้นพี่น้องสิไปไต่แมงขนูนจักสิมีจักบ่กับอ้ายเนาะ เดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งตอนเราไป ไต่แมงขนุนเนาะพี่น้อง มันสิมีอยู่บ่บ่ามันหอดยามเลยเนาะพี่น้องยามนี่จะจักสิได้จักสิมีจักบ่พอดีค่ำแล้วพี่น้อง มัดแต่เช้าเออมัดแต่เว้นเท่าค่ำอีแล้วประมาณสองไห้ตัวนี้ไห้ที่สามเนาะเฮามัดแล้วสองสองไห้ตัวนี้ไห้ที่สามพี่น้องเดี๋ยวสะอายคนเขาเฮ็ดเบียกก่อน พอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง